ผมพยายามดันตัวเองให้จบม.3 แล้วก็มีความคิดเข้ามาในหัวว่าไม่อยากเรียนพ่อบอกว่าถ้าไม่อยากเรียนก็คือต้องทำงานนะเข้าทำงานก่อสร้างได้สัปดาห์แรกมันเหนื่อยมากทำไม่ไหวความคิดเข้ามาในหัวตอนนั้นคือเราจะทำยังไงเราจะต้องได้งานที่ดีกว่าที่เราทำตอนนี้ สวัสดีครับผมนายซุลัยมาน มะดิเย๊าะ ชื่อเล่นชื่อเอ็มครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยชุมชนยะลาในสาขาเทคโนโลยีการเกษตรที่บ้านของผมก็ประมาณชนชั้นกลางเหมือนว่าไม่ได้อดแต่ก็ไม่ได้รวยการเติบโตของผมนะครับก็เหมือนเด็กปกติเลยแต่จุดเปลี่ยนของผมคือตอนมัธยมต้นผมเป็นเด็กที่เรียกว่าเป็นเด็กดื้อที่ไม่เอาไหนเลยครับเรียนก็ไม่เอาช่วงนั้นผมเป็นคนที่ไม่เห็นค่าเงินเลยเหมือนว่าเราไม่ได้ทำงานเองเราอยากได้อะไรเราสามารถที่จะโกหกพ่อแม่ได้ช่วงนั้นถือว่าผมเป็นเด็กที่ไม่ดีมากครับผมพยายามดันตัวเองให้จบม.3 แล้วก็มีความคิดเข้ามาในหัวว่าไม่อยากเรียนก็ได้กลับไปคุยกับพ่อแม่บอกว่าไม่อยากเรียนแต่โชคดีที่พ่อเข้าใจพ่อบอกว่าถ้าไม่อยากเรียนก็คือต้องทำงานนะถ้าไม่ทำงานพ่อเลี้ยงไม่ไหวผมก็โอเคได้ตามพ่อผมก็ได้ทำงานก่อสร้างเข้าทำงานก่อสร้างได้สัปดาห์แรกมันเหนื่อยมากผมจะทำงานจนกว่าผมจะมีลูกผมทำไม่ไหวความคิดเข้ามาในหัวตอนนั้นคือเราจะทำยังไงเราจะต้องได้งานที่ดีกว่าที่เราทำตอนนี้ทำงานได้มาประมาณเกือบ6เดือนคิดเลยว่ามันทำไม่ไหวจริงๆอ่ะกลับไปปรึกษาพ่อแล้วก็พยายามบอกพ่อว่าอยากเข้าเรียนพ่อบอกว่าอยากเรียนเนี่ยเรียนได้แต่ช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจมันแย่มากคือราคายางอ่ะมันถูก พ่อบอกว่าพ่อส่งเรียนได้เท่าที่พ่อไหวอ่ะผมก็โอเคเพราะว่าผมอยากเรียนมีความโชคดีตรงที่ว่าได้ไปคุยกับเฒ่าแก่เฒ่าแก่ก็เข้าใจคือบอกเขาว่าผมอยากทำงานคือทำงานเสาร์อาทิตย์แล้วก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์เฒ่าแก่ก็โอเคหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าไปเรียนเราเรียนแบบเหมือนว่าเราตั้งใจมากขึ้นเพราะว่าเราทำงานกว่าเราจะได้เงินบาทนึงเนี่ยต้องเสียเหงื่อไปเยอะมากทำไปเรื่อยๆจนถึงม.6 ทำงานก่อสร้างคือมันเหนื่อยมากแต่มีความโชคดีตรงที่ว่าเฒ่าแก่เป็นคนที่เข้าใจแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรเราคุยกันได้เกือบทุกเรื่องผมทำงานส่งตัวเองเรียนจนถึงม.6 แล้วก็มีโอกาสเหมือนว่าเราตั้งใจเรียนมากขึ้นอ่ะเรา พยายามดันตัวเองให้ดีขึ้นผมจบม.6 โดยเกรดเฉลี่ยประมาณ 2.8 มันก็ถึงเกณฑ์พอดีในการรับทุนของกสศผมได้รับโอกาสนั้นอ่ะเหมือนว่าเป็นการต่อชีวิตผมเพราะว่าจบม.6 อ่ะผมไม่รู้ว่าจะได้เรียนต่อไหมเพราะว่าที่บ้านมีปัญหามากเหมือนว่าได้รับโอกาสนั้นอ่ะแล้วก็เข้าไปศึกษาต่อที่วิทยาลัยชุมชนยะลาในนามของทุนกสศ รุ่นที่2มันจะมีบางคนที่มาถามว่าได้ทุนแล้วทำไมต้องทำงานต่อด้วยผมมีความคิดว่ามันคือเราก็ไม่ได้รังเกียจงานนั้นอะสำหรับเรามันไม่ได้เหนื่อยเกินกำลังผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้อะไรอะผมต้องได้แต่ผมต้องหาด้วยตัวเองในบางสิ่งที่เราสามารถหาด้วยตัวเองได้ทำงานเก็บเงินแล้วก็ซื้อสิ่งที่อยากได้เรียกง่ายๆก็คือความสุขของเรา จุดแรกที่จุดประกายอยากให้ตัวเองเรียนมันมาจากว่าเราอยากทำงานที่ดีกว่าที่ผมทำตอนนี้แล้วถ้าเราไม่เรียนเราจะไม่มีโอกาสนั้นแล้วก็ที่เลือกมาเรียนเกษตรเพราะว่าผลผลิตมันไม่ได้คุณภาพพอมันไม่ได้คุณภาพราคามันก็ได้ตามคุณภาพถ้าเราทำให้มันดีกว่านี้ทำให้มันถูกต้องมันก็จะโอเคกว่าความฝันจริงๆแหละที่เลือกมาเรียนเกษตรก็คือมันมี ที่ดินของพ่อแม่ที่ไม่ได้ทำอะไรเลยประมาณเกือบ2ไร่ ผมก็เลยอยากทำตรงนั้นอะทำให้เป็นแบบว่าเวลาผมเข้าไปอยู่ในสวนของผมอะ1เดือนโดยผมไม่อดตายความฝันจริงๆอะอยากได้แบบนั้นรองลงมาคืออยากสร้างศูนย์เรียนรู้ในหมู่บ้าน อันนี้ความคิดตัวเองนะในการทำงานอะมันหนักทุกงานแต่มันจะหนักไปด้านไหนมันอยู่ที่เราสมมติว่าเราทำงานก่อสร้างมันจะหนักไปในการใช้แรงเยอะถ้าเราทำงานออฟฟิศเราก็จะปวดหัวหน่อยผมเคยไปฝึกงานในสำนักงานเกษตรอำเภอได้รู้ว่าในการทำงานออฟฟิศน่ะแรงมันไม่หนักเท่าไหร่แต่มันจะปวดหัวมากกว่าสำหรับผมนะเพราะว่าเราต้องคิดอ่ะผมรู้สึกว่าชีวิตมันโอเคนะเหมือนว่าเราจัดการเวลาได้ตอนนี้เข้ามหาลัยก็คือเรียนเสาร์อาทิตย์ทำงานจันทร์ถึงศุกร์จากการทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยผมได้รู้หลักๆเลยคือคุณค่าของเงินมันไม่ง่ายเลยกว่าที่เราจะได้เงินมาสำหรับใครที่พบปัญหาเหมือนผมอยู่อ่ะอยากเรียนแต่ไม่มีเงินผมว่าลองหาโอกาสหรือช่องทางเราทำได้ไม่เกินตัวแน่นอนลองคิดซิว่าคนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้อาจจะเหนื่อยกว่าคนอื่นหน่อย แต่ในอนาคตเราจะรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าเราเคยเหนื่อยเราเคยหนักมาแล้ว
ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมรายการของเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องราวดีๆนะคะ ก็สามารถ inbox มาในรายการเราได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ